มาอีกแล้วค่ะพี่น้องป้าศรีมาอีกแล้ว มีเมนู ง่ายๆ อร่อยๆ มาให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ ทีนี้พอลงจากเวทีมันก็จะหิวๆหน่อยนะคะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะ ปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะทำไส้ข้างใน ไม่ได้แกะให้ดู จิ้มเลยจ้า น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มไก่ปกติเนาะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มไก่ปกติ หิวค่ะ หิวแล้วนะคะ มาพี่น้องมาดึกๆ พากันกินอะไรบ้างเนาะ ดึกๆนี่เนาะ มาเด้อ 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 ไม่มีว่าจะตำแซลมอนยังไม่ได้ตำ พรุ่งนี้น่าจะตำได้ เดี๋ยวกินนี้ก่อน แล้วทำงานต่อ แล้วก็ค่อยตำแซลมอนนะคะ มา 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 พี่น้องมีอะไรกินกันมา มา มา เมืองไทย ทั่วโลกทั่วทิศนะคะ ทุกหม่อง ทุกหม่อง ทุกที่ ทุกคนนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ มาเร็ว ปอเปี๊ยะนะคะ ห่อเองจ้า วิธีห่อปอเปี๊ยะก็มีแล้วนะคะ คลิปคลิปดู ทำง่ายๆ อืม อืม ไส้ในปอเปี๊ยะจะมี หมูสับ แครอท กะหล่ำปลีนะคะ ที่เมืองเดนมาร์กก็มีนะคะกะหล่ำปลี แล้วก็ กะหล่ำปลี แล้วก็หัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่ แล้วก็มี ข้าวโพด ข้าวโพดเราจะเป็นข้าวโพดกระป๋อง แต่ก็อ่อนนะคะ อ่อน เพราะข้าวโพดดิบบางทีก็หายากนะ อร่อย <laughs> ทำไว้จนหายกรอบแล้วนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ห่อนานแล้วนะคะ ตอนนี้ห่อก็ใส่ ใส่ฟิตไว้ แล้วแต่ตัวนะคะ แต่ว่าวันนี้คิดว่าทำแล้วจะได้ไปบ้านลูกชายก็ไม่ได้ไปฝนตก อยู่ไม่ไกลกันหรอกแต่ไม่ได้ไป กินกินนี้ยังไม่ได้นอนนะคะ ก็ยังจะนั่งทำงานต่อ วันหยุดก็อย่างนี้แหละค่ะ น้องกรอบน้ำจิ้มนี้เขาขายถูกนะน้ำจิ้ม ไม่ต้องซื้อร้านไทยก็ได้มีเยอะเดี๋ยวนี้ สิบเจ็ดคนก็ห้าสิบ แปดสิบกว่าบาท แปดสิบห้าบาทก็ได้กินละ อืมน้องหมีหิวข้าวแล้วมั้ง ไส้แตกเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรกันเลย ยังไม่ได้เย็บ กินแต่กาแฟกาแฟ อ๋อเมื่อเช้านี้กินแต่นั่นแล้ว กินโยเกิร์ต กับกล้วย ใช่ นั่งกินตรงนี้เลยเนาะ มีใส่พริกด้วยนะใส่พริกป่นฮะ ในไส้มันนะ เข้าไปซื้อเขานะร้านจีนส่วนมาก เขาจะทำขายร้านไทยก็มีทำขาย เนื้อจะไม่ค่อยเยอะ เราจะใส่แบบ แน่นๆเลย ไส้แน่นๆ ห่อเอง ไม่ยุ่งยากนะคะ คือห่อสามสี่ร้อย ไม่ใช่ไปทำขายนะ ทำเหมือน เขาเรียกอะไรนะ ทำเหมือนเอามากินเองอะ เมื่อก่อนตอนที่ลูกยังเด็กๆนะคะหลายสิบปีก่อน ทำแบบเยอะมากเลย เอาไปแจกเด็กนักเรียนกินนะ เห็นเขากินแล้วมีความสุข เด็กเขาจะถือกิน เพราะเขาไม่มีเขาไม่ได้เคยอันนี้มันจะกินง่ายสำหรับวัยรุ่นนะ หรือพวกเด็กๆที่แบบว่าไม่ชอบกินข้าวนะคะ เขาจะกินแบบนี้ มันจะมีของต่างประเทศนะคะ ของ ของตุรกีนี่แหละนะ ที่ชื่อดูรนอ่ะ หรือว่าของ อะไร ตัวมันจะใหญ่กว่านี้ แป้งจะไม่ค่อยนุ่ม แป้งจะไม่ค่อยเป็นแบบนี้นะ อืม อร่อย พอแล้ว สี่ตัว สี่หรือสามแล้วเนาะ นั่งอยู่กับน้องหมีตลอดเวลาเลยทั้งวัน เวลานั่งก็เอาหัวงักออกไป โอเคนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ตามรับชมและก็กดกระดิ่งไว้เลยค่ะ เราจะมีคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ท่านมีความสุข นะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ ดังใจหวัง นะคะ ก็อยู่แบบนี้แหละ คนอยู่ คนไทยในในใน ต่างแดนนะคะปอเปี๊ยะก็ทำเอง อาหารก็ทำเอง อะไรก็ทำเองหมด หมดทุกอย่างพี่น้องจ๋า อยากทำอยากกินอะไรก็ทำเองนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บายนะคะ